สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นะคะนุ่นก็จะมารีวิวนะคะ Toyota Altis นะคะทั้ง 3 ปีนะคะ ก็จะเป็นปี 2014 2015 และ 2016 นะคะว่า มีความแตกต่างอย่างไรกันบ้างนะคะ และราคาเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบๆตัวรถนะคะ มาเริ่มคันที่ 1 กันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะรุ่น 1.6G ปี 2014 นะคะคันนี้เป็นโฉม Minor Change เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูป้ายราคาหน้ารถกันก่อนนะคะว่าคันนี้ตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะคันนี้นะคะเป็น 1.6G ปี 2014 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 395,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000นะคะคุณลูกค้าค่ะ นะคะในส่วนของคันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change นะคะ กระจังด้านหน้าได้โครเมียม 3 เส้นแบบนี้นะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ Multi Reflector นะคะ มีการออกแบบเรียวยาวนะคะ ให้ดูตาเหี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามาให้นะคะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะได้ล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวให้ดูยางกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะได้นี่นะคะ ยางสัปดาห์ที่ 40 ปี 2017 นะคะคันนี้เนาะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะได้รถเป็นสีบรอนเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ คมสามเหลี่ยมอยู่ครบค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเนาะคันนี้นะคะเจ้าของเก่านะคะ ได้มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ นี่นุ่นให้ดูด้านข้างตัวรถนะคะว่าสวยงามมากเลยนะคะ นี่คือรถสภาพเดิมๆนะคะ ของเดิมเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดนะคะ มือเปิดประตูด้านนอกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะคะ ให้ดูดีและทันสมัยมากยิ่งขึ้นเนาะ มาดูในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะคะ ซึ่งอัลติสนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เนาะ มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยแถบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เนาะคันนี้เป็นรุ่นตัว G นะคะ เป็นตัวท็อปเนาะ มีในส่วนของไฟทับทิมด้านล่างด้วยนะคะคันนี้ นี่นะคะ เดินพาดูรอบๆตัวรถนะคะ โอ้โห จะบอกว่า คันนี้นะคะ รถค่อนข้างเดิมนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ตัวคันนี้นะคะอัลติส 1.6G ปี 2014 ตั้งขายอยู่ที่ 395,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ มาที่คันต่อมานะคะคันนี้เป็น Toyota Altis นะคะรุ่น 1.6G นะคะปี 2015 นะคะคันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคันนี้ปี 2015 นะคะ คันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทนะคะคุณลูกค้าในส่วนของโฉมปี 2014 และ 2015 ทั้ง 2 คันนี้นะคะก็คือจะเป็นโฉมเดียวกันนะคะเป็นโฉม Minor Change เนาะนี่นะคะหน้าตาคล้ายๆกันเลยต่างกันแค่ปีผลิตเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้า กระจังด้านหน้านะคะก็เป็นโครเมียม 3 เส้นแบบนี้เลยนะคะมีการออกแบบนะคะค่อนข้างเหมือนกันเนาะมาในส่วนของชุดโคมไฟนะคะก็จะได้ชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะออกแบบที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะคันนี้เนาะสวยงามมากเลยนะคะรถหรูสไตล์ผู้บริหารกันเลยทีเดียวเนาะ ในส่วนของล้อนะคะคันนี้ได้ล้อแม็กอลลอยเดิมแท้จากศูนย์เช่นเดียวกันนะคะขนาด 16 นิ้วนะคะและได้ยางกู๊ดเยียร์นะคะคันนี้ทั้ง 4 เส้นนะคะยางกู๊ดเยียร์คันนี้โอ้โหได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะสัปดาห์ที่ 41 นะคะ นี่นะคะสัปดาห์ที่ 41 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยเนาะ คันนี้นะคะก็ได้เครื่องยนต์ Duo VVTi เช่นเดียวกันนะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,600 ซีซีนะคะคันนี้กระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีเสริมในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะคุณลูกค้าในส่วนของคันนี้นะคะเป็นสีบรอนเงินสีเดิมแท้นะคะตั้งแต่ตอนผลิตนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดนะคะคันนี้สีเดิมๆในเล่มได้มีการจดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะคะคุณลูกค้าค่ะแก๊สโซฮอล์9195 ได้ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะก็ได้ไฟท้ายแบบ LED เช่นเดียวกันนะคะมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกเช่นเคยนะคะกับ Toyota Altis นะคะมีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปอีกเช่นเคยนะคะเป็นรุ่น 1.6 ตัว G นะคะคุณลูกค้าค่ะและมีในส่วนของไฟทับทิมด้านล่างถึง 2 จุดนะคะคันนี้เนาะโอ้โหรถนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Toyota Altis ที่เพชรยนต์ของเรานะคะไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะอันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆนะคะ ทุกอย่างนะคะมีลงรายละเอียดในเล่มรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Toyota Altis นะคะปี 2016 คันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนาะ ถัดมาในส่วนของคันต่อมานะคะคันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนโฉมนะคะคุณลูกค้าค่ะจากตัวโฉม Minor Change นะคะแบบนี้เนาะมีการเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะคะเป็นโฉมตัวนี่นะคะด้านกระจังด้านล่างนะคะก็จะเป็นแบบ piano black แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้เป็นปี 2017 นะคะตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะคันนี้เป็นเครื่องขนาด 1,800 ซีซีนะคะเป็น 1.8e นั่นเอง ในส่วนของโฉมด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโฉมแบบ piano black นะคะ ก็จะมีการตกแต่งโครเมียมอีกเช่นเคยเนาะเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟนะคะ ก็ได้โคมไฟหน้าแบบ multi-reflector อีกเช่นเคยนะคะ นี่เนาะมีการออกแบบที่แบบออกแนวรถสปอร์ตนะคะ ให้ดูแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะคันนี้ก็ได้ล้อแม็กอลลอยเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ นี่เนาะและยางนะคะคันนี้ ได้ยางสัปดาห์ที่ 11 ปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ มา ต่อมานะคะคันนี้ก็ได้เครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีนะคะ กระจกนะคะมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เจ้าของเก่ามีการติดตั้งฟิล์มมาให้รอบคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมทั้ง 4 บานนะคะ บอกเลยว่าด้วยกับอัลติสนะคะ เป็นรถที่ เหมือนแบบเป็นแบรนด์ในใจของคนไทยนะคะ ด้วยกับ body ภายในเขานะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งได้แบบ สะดวกสบายเดินทางไกลๆนี่บอกเลยว่าสบายจริงนะคะ คุณลูกค้าค่ะด้วยกับความกว้างของเขาและแบบช่วงล่างเขาคือนิ่มมากๆนะคะเกาะถนนได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ มาดูในส่วนของไฟท้ายของรถปี 2017 กันบ้างนะคะ ซึ่งไฟท้ายนะคะ ก็คันนี้ก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED อีกเช่นเคยนะคะ นี่เชื่อมต่อไฟท้ายด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายค่ะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะมีการออกแบบให้ดูเล็กลงนะคะ ก็แบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว 1.8 ตัว E นะคะคุณลูกค้า นี่นะคะรถนะคะไม่ได้มีการชนหนักนะคะ ตัดต่อเครื่องยนต์หรือว่าวางเครื่องมาใหม่นะคะ ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญรถของเรานะคะ ไม่ได้เป็นรถแท็กซี่มาอย่างแน่นอน ลูกค้าไม่สบายใจนะคะ สามารถนำช่างเข้ามาเช็คได้ด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้าทั้งหลายเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ 1.6 ตัว G นะคะ ปี 2014 นะคะ แล้วก็ 1.6G ปี 2016 และ 1.8E ปี 2017 นะคะ ทั้ง 3 คันนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่ารถของเรานะคะ ไม่ได้มีเป็นรถแท็กซี่มาอย่างแน่นอนเนาะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อนุ่นมาได้นะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะ หากคุณลูกค้านะคะ ไม่สะดวกลงมารับรถนะคะ เราก็มีบริการนะคะ ส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้านะคะ และด้วยสถานการณ์โควิดเป็นปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เนาะ ทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ได้มีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคให้คุณลูกค้าก่อนปล่อยรถอย่างแน่นอนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้นะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ่นทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ